ก่อนที่เราจะหายจากโรคจิตเวชเราควรใช้กำลังกายให้ตัวเองได้ลุกขึ้นมาทำอะไรก่อนไหม ในโรคจิตเวชนี้คือการที่มีความอุ่นใจในการที่จะเป็นโรคจิตเวชหรือในการที่จะรักษากำลังใจให้โรคจิตเวชนั้นคลายทุกข์ได้มากยิ่งขึ้น ทำให้จิตใจเราได้ขุ่นขบคิด ขุ่นครัว ขบคิดขุ่นครัว ใช่ใช่ มันเป็นการทำสิ่งที่ปรับปรุงอาหารภายในตัวแล้วทำให้เราได้มีความรู้สึกแตกต่างกันไป ซึ่งโรคจิตเวชก็ไม่ใช่โรคแปลก แต่ว่ามันแค่เพียงที่เรารู้สึกแค่ว่าตัวเองนั้นยังใช้ชีวิตไม่เต็มที่ และทำให้เราได้ตกอยู่ในภวังค์ที่เรียกว่าการที่ขี้คร้าน ซึ่งเราขี้คร้านจริงหรือเปล่า แล้วอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราควรเป็นอย่างนั้น มันก็จะตอบภายในใจบอกว่าฉันไม่ได้ขี้เกียจนะ ฉันไม่ได้ทำให้ตัวฉันนั้นกลายเป็นคนที่อยากเป็นโรคจิตเวชหรอกนะ ซึ่งมันก็อาจจะจริงครับ มันก็จริงแหละ จริงมากด้วย ถ้าคุณเอาปรับแต่ความคิดแล้ว คุณไม่ลงมือปฏิบัติ โลกใบนี้มันจะสดใสได้ยังไงล่ะครับ ผมโชคดีที่มีต้นทุนเป็นความรู้